ลูนกแรงยิงแรงมากเลยว่ะตัวผมตายหมดแล้วโอ้โหชิบหายแล้วเหลือลูนกตัวเดียวมาทีเป็นตัว2 บาทนะครับถึงจะแรงก็จริงนะ ulti แรงมากแต่ตีช้านะครับเห็นลูนก3ดาวขึ้นมาแล้วจูโร่นี่ถึงกับเหลียวเลยนะ damage 90,099โอ้มีดูดเลือดได้ว่ะจิตวิญญาณธรรมชาติมาที่3ดาวโดนลูกเดียวเรียบร้อยเลย ฮัลโหล test test สวัสดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการเล่นผู้บัญชาการที่โดน buff ขึ้นมานะครับใน patch นี้นะฮะ นั่นก็คือผู้บัญชาการที่มีชื่อว่า moskov นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่า buff ขึ้นเยอะมากๆเลยนะฮะเป็นตัวที่น่าเล่นขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มี tharz นะที่เป็นลูกรักแล้วเราน่าจะได้เปลี่ยนตัวอื่นงั้นมาลองกับ moskov กันก่อนเลยเลยกันนะฮะ skill ที่โดน buff ขึ้นมานะครับผมก็คือ skill 1นะครับเหมือนเดิมนะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมนะการทำเอฟเฟกต์บูชายันยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือพลังโจมตีไฮบริด22 และ HP 22% นะครับต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะไม่ใช่เล่นๆนะที่จะได้พลังโจมตีขนาดนี้นะเทียบเท่ากับการ์ดใบหนึ่งเลยอะเอฟเฟกต์ก็คือเทียบเท่ากับการ์ดใบหนึ่งเลยนะพลังโจมตีไฮบริด 22% การ์ดใบหนึ่งที่มี พลังโจมตีไฮบริด20 กว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นการ์ดสีม่วงนะนั่นนะแต่ว่าที่มีดีกว่าก็คือจะสามารถโคลนฮีโร่ตัวที่เราใส่เอฟเฟกต์ตัวนั้นได้ถึง2ตัวด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์น่าจะเบิ่มๆแน่นอนนะครับส่วนขุมพลังในวันนี้นะครับผมที่เราจะเอามาเล่นนั่นก็คือขุมพลังของนักดวงดาวใช่ไหมขุมพลังนักดวงดาวใช่ไหมเนี่ยโอ้พลังดวงดาวนะครับผมขุมพลังดวงดาวนะฮะ ที่ปัจจุบันสามารถเปิดได้ถึง9เอฟเฟกต์แล้วนะครับผมแต่ว่าเราน่าจะอยู่ที่ประมาณเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่เหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะแล้วก็ตัวฮีโร่ที่ผมจะปั้นในวันนี้นั่นก็คือตัวนี้นะครับตัวลูนกนะครับผมยังไงก็ต้องถึง3ดาวนะฮะอันนี้ผมจัดเซตมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี พลังดวงดาวนะครับแล้วก็เป็นนักแทงนะครับผู้ปกป้อง นักอ่านดวงดาวด้วยนะครับแล้วก็นักอัญเชิญนะที่เป็นของหัวคงนะครับผม ส่วนเรื่องอุปกรณ์ก็พยายามให้ได้ตามนี้แล้วกันนะฮะการ์ดอะไรก็ตามนี้เลยนะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคตัวนี้แล้วก็เจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์การเล่นอะไรใหม่หมดเลยนะเนี่ยโอเคในตอนนี้ผมก็เลือกแบนปูโปคูป้าไปแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะ คุณดูดิขนาดว่า tharz โดน nerf ไปแล้วกลายเป็นลิเลียก็ยังมีคนแบนลิเลียอยู่ไม่รู้ว่าเขาอะไรกันส่วนตัวแหละนะดูแล้วนะโอเคโปโปคูป้าโดนแบนแล้วก็ลิเลียนะ <laughs> ลิเลียโดนแบนว่ะมันโหดอะไรขนาดนั้นทำไมคนถึงแบนมันไม่ได้โหดนะครับ นั่นแหละผมว่าน่าจะส่วนตัวนะครับ เอาล่ะในแมตช์นี้เราได้ดวลกับใครมีจูล่งนะครับ2ตัวนะฮะเฮ้ยมีหลิงด้วยว่ะหลิงหลุดนะครับหลิงหลุด มีเวลนะครับผมมีเวลมีชูมีแลนสล็อตนะครับผมแลนสล็อตนี่ต้องบอกสารภาพจากใจเลยว่าผมยังเล่นไม่ <laughs> เป็นนะครับทุกคน เอาละมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยนั่นก็คือ ฟาร์มนั่นเองนะครับผม ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะฮะ เรียบร้อยได้ item มาโอ้โหไม่มี spell สลางงั้นเอาตามล่าไว้ก็ได้ ยังไง ขุมพลังอันนี้ก็เป็นขุมพลังที่เป็นนักเวทนะครับที่ damage เยอะสุดแล้วนะมีการ์ดสีม่วงให้เลือกใช้นะครับโอ้ขอเป็นการ์ดเพิ่ม EXP แล้วกันนะครับเพิ่มทีละ2เยอะมากเลยนะครับเพิ่ม EXP ตรงนี้ทำให้ฟาร์มเลเวลผู้บัญชาการได้ง่ายมากๆนี่ตัวให้สังเวยนะครับผมโลลิต้าก็ใส่ลงไปเลยนะครับ มีมาถิดด้วยมาถิดก็สังเวยไปเลยแล้วกัน ตรงนี้ผมล็อกไว้แล้วก็ขายก๊อกไปก่อน สาเหตุที่ผมขายก๊อกเพราะว่าผมอยากให้ทองอยู่ที่ประมาณ10นะครับเพื่อที่เราจะได้ดอกเบี้ยนะครับผม ได้ดอกเบี้ยมา2นะครับผมได้ดอกเบี้ยเพิ่มมา2เหรียญ เรียบร้อยช่วงแรกๆเนี่ยลบไม่เยอะอยู่แล้วนะเราแพ้ได้นะ3เฟสแรกเริ่มต้นนะครับโอเคได้ดอกเบี้ยมา2นะครับเป็น7นะ เอาละเราก็ซื้อคาริน่าไว้นะตอนนี้ซื้อคาริน่าแล้วก็มีก๊อกนะครับ ก๊อกนี้ก็ไปวางไปชั่วคราวนะครับผมชั่วคราวไม่ค้างคืนเรา ชั่วคราวก็พอแล้ว ดูเหมือนว่ามอสโคบอยากให้เราเอา ตัวอะไรวะลืมชื่อไปแล้ว ตัวนั้นมันชื่ออะไรวะลูคัสใช่ไหม มอสโคบอยากให้เราเอาลูคัสไปฆ่าทิ้งให้เขานะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูคัสยังไม่โผล่เป็นตัว3บาทก็อยู่ประมาณเลเวล6เลเวล7นู่นแหละฮะ เลเวล5 6 7นู่นถึงจะโผล่มานะครับ อันนี้เราเจอกับเวลนะฮะ เวลก็เล่นพลังดวงดาวเหมือนกันนะครับเนี่ย มีลุ้นได้ดวลกันเองนะ มีลุ้นที่เราจะฟาร์มไม่ทันซะด้วยนะ โอ้โหรับ damage มา8นะครับผม ตอนนี้ทองเราก็อยู่ที่20นะครับเอาแชทลงไปขายดิกกี้ทิ้งนะฮะ โอ้โหก็ยังแพ้อยู่ดีเลยครับเนี่ยแพ้3ตารวดเลย เฟสนี้มีให้เลือกไหมเอ่ยไม่มีนะครับ โอ้โห ขอเลือก item ไว้แล้วกันนะงั้น ปกติตรงนี้จะมีตัว4บาทอย่างลูน็อกมาถ้าหากว่าลูน็อกโผล่มานี่ผมก็จะเก็บไว้เลยแล้วกัน เพราะว่าในเกมนี้เราจะปั้นลูน็อกให้ถึง3ดาวนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะสำหรับลูน็อกก็มีลุ้นปั้นได้อยู่นะฮะ เอาละได้เวลานะครับ ซื้อมาไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้เราก็ยังแพ้อยู่นะ เลือดเราจะลดไปเยอะอยู่นะช่วงต้นๆนะครับ เพราะว่าตัวหลักเรามันเป็นตัว4บาทเราก็ต้องฟาร์มเวลให้ถึงเลเวล7นู่นน่ะถึงจะฟาร์มได้ ตรงนี้ก็แพ้ๆไปก่อนนะครับ โอ้โหลบไป12เลยว่ะ แลนสลอตเลเวล5แลนสลอตยังไม่แพ้สักตาเลยครับแล้วก็จูลุงก็มาแรงนะจูลุงแน่นอนนะครับจูลุงต้องมากับใจนักเลงแน่นอนตอนนี้เลือดเรายังเหลือที่70นะครับแพ้มา4ตารวดแล้ว ตัวนี้เราก็อัพเวลได้นะฮะอัพเวลก็อัพเวลไปเลยนะครับเป็นเลเวล6วางมั่วไปก่อนจนกว่าจะถึงเวล7อ่ะต่อไปเราเจอกับใครเอ่ย เจอกับจูล่งนะครับผม ทำไมจูล่งมีตัวแค่นี้วะแต่ยังไงเราก็เอาชนะเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยลบมาอีก8โอ้โหเลือดเรือ62แต่รู้สึกว่าจะลบน้อยกว่าที่เราเจอกับตัวแลนเซลอตเมื่อกี้นะฮะ เอาเลยครับตรงนี้เป็นการ์ดสีฟ้านะฮะอุ๊ยมิโลนะครับมิโลผู้บัญชาการ ผมขอ refresh ก่อนเลยกันเอา item refresh ร้านค้าแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะต้องฟาร์มตัวลูน็อกนะฮะนอกจากจะฟาร์มลูน็อกแล้วยังต้องหาตัวมาสังเวยให้มอสงบอีกนะครับเนี่ยโอเคแล้วก็นี่มาแล้วลูคัสนะครับผม เอาขายไปโอ้โหตัวต่อไปเป็นเมลิซ่าว่ะ เป็นตัว4บาทนะครับ4บาท ได้ item พลังเวทนะครับเก็บ item พลังเวทไว้เลย อัพเวลไปนะฮะ อัพเวลเสร็จแล้วก็วางไปเลยดิ ตอนนี้ผมก็สามารถฟาร์มได้แล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับลูน็อกมาแล้ว โอเคจิตวิทยาธรรมชาติไม่จำเป็นละขายทิ้งไปเลย เราก็ให้ลูน็อกเป็นตัวแบกไปแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับลูน็อกตัวเดียวก็น่าจะไหวอยู่นะ แต่ก็ต้องเปิดขุมพลังนักอ่านดวงดาวให้เขาด้วยนะครับ เจอกับชูนะครับผม โอ้โหชูไม่มีเมลิชาว่ะแต่เราไม่มีนะครับ เป็นตัวสังเวยของเราซะด้วยแต่ไปอยู่กับเขาซะแล้ว มีรุ่นผ่านไหมวะเจอนักยิงตลอดเลยเนี่ยนักยิงมาแรงมากเลยช่วงนี้ โอ้โหเหมือนจะไม่รอดนะครับ โดนฆ่าไปเรียบร้อยแล้วลูน็อก เรียบร้อยว่ะเอาชนะไม่ได้ ลบไปอีก11นะครับเลือดเหลือ51แล้วอะ เดี๋ยวเวลาฟาร์มนะครับผมอุ้ยลูน็อกโผล่มาอีกแล้ว โอเค refresh อู้ลูน็อก2ดาวอุ้ยทำไมมันดวงดีจังวะวันนี้ เอาพลังของลูน็อกเปิดไปนะครับ1อันนะฮะนักอ่านดวงดาวนะครับผมโอเคลูน็อก2ดาวผมว่าไหวแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องอัพเลเวล8นะฮะ อัพเลเวล8แล้วก็อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ อัพเป็นเลเวล8นะแล้วก็ต้องตามหาตัวอย่าง ตัวอะไรวะ ไมโนทอร์นะครับผมที่เป็นพลังของพลังดวงดาวนะครับ ลูน็อก2ดาว <coughs> อุ้ย ลูน็อก2ดาว damage แรงอยู่แล้วนะครับทุกคน ดูดิ นี่ขนาด2ดาวนะยิงทีก็ตายทีเลยนะครับเปิด ulti ได้เร็วมากอยู่แล้วนะ ถึงจะยิงช้าไปหน่อยนะครับแต่ damage ที่ยิงไปแต่ละรอบก็แรงมากๆเลยนะ เรามีตัวแบกอย่างลูน็อกมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ต้องหาตัวเมลิชาไปสังเวยนะครับ refresh หา refresh หา ยังไม่มานะยังไม่มา แต่ refresh ไม่ refresh เยอะมากนะครับตอนนี้ทองก็อยู่ที่ประมาณ 19-20 เนี่ยแหละ refresh เยอะกันไปเดี๋ยวทองเราจะหมดตัว เจอกับจูล่งเอ้าทำไมจูล่งมีตัวกันแค่5ตัว เขาจะเล่นตัวกันแค่นี้จริงๆนะหรือ ตัวจูล่งมีน้อยมากเลยครับตายแน่นะผมว่าเอาชนะได้แน่นอน เรียบร้อย เหลือแค่ตัวเดียวละ ตุยนะครับผมลบไปนิดนึงนะลบไปแค่10ไม่เยอะนะครับ เอาล่ะตรงนี้เราสามารถเลือกความจุได้ไหมเอ่ย อยากได้รับความจุโอ้โหลิงเอาไปแล้วงั้นขอเมนโทรไว้แล้วกันเห็นเมนโทรพอดีเลย มาเรียบร้อยเมนโทรมาแล้วนะครับทุกคน มีตัวที่เราไม่ได้ใช้นั่นตัวหนึ่ง โอ้โห refresh นะครับฟรีผมก็หายไปแล้ว เอาเมนโทรไปแทนมาทิดแล้วกันนะครับรู้สึกว่ามาทิดก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนี่แค่ช่วยเปิดขุมพลังเฉยๆเป็นแค่ตัว2บาทนะครับ ส่วนฮิลเคิร์ดเราจะยังไม่เปลี่ยนออกนะฮิลเคิร์ด ก็ให้อยู่กับคาริน่าไปก่อนแล้วกันนะฮะ รอบนี้เราเจอกับเวลนะครับผมเนี่ยเมลิชาก็อยู่กับคนนี้แก แต่ละคนเขามีหมดเลยป่ะแต่เราไม่มีนะครับ อันนี้ก็เรียกอะไรเนี่ยมีทั้ง พลังดวงดาวแล้วก็มีทั้งนักยิงด้วย ครบเลย นักยิงมาแรงมากจริงๆว่ะทำไม เขาไปดูใครมาเล่นมันมี trick อะไรที่เขาสอนกันใน YouTube เหรอทำไมนักยิงมันมาฮิตกันจัง เจอนักยิงบ่อยมากเลยนะครับแทบจะทุกตาเลยเนี่ยต้องมาตีกับนักยิงจนเจอเดินไปไหนก็เหยียบแต่นักยิงแล้วตอนนี้มีคนแพ้ไปเยอะเลยว่ะ ตอนนี้เลือดเราก็อยู่ที่51โอเคนะครับอัพเป็นเลเวล8เป็นที่เรียบร้อย เปิดพลังดวงดาวได้6แล้วครับตอนนี้ สบายใจแล้วทางนั้น ต่อไปก็แค่ต้องฟาร์มเมลิซ่าให้เจอแล้วก็อัพลูน็อกให้ได้3ดาวเราจะได้ win win นะฮะลูน็อก3ดาวต้องบอกว่าเป็นตัวที่แรงมากๆอยู่แล้วนะครับเทียบเท่ากับ5บาทเลยนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว5บาทจะทำ3ดาวเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาตัว4บาทที่ไปถึง3ดาวแบบ รวดเร็วนะครับตัว4บาท3ดาวก็แบกได้นะครับทุกคนไม่ต้องจะเป็นว่าต้องเป็นตัว5บาทเสมอไปนะ ปัจจุบันน่าจะไม่มีตัวไหนทำแล้วนะครับไม่มีใครทำได้และนอกจากพลังอิลูติติโอที่จะได้ตัว5บาท3ดาวอะไรเงี้ยนะฮะ4บาทก็คุ้มแล้วครับคุณดู damage ลูน็อกแล้วกัน2ดาวก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่เวลานานไปยังไงก็ต้องถึง3ดาวเพราะคนอื่นเขาก็ต้องฟาร์ม3ดาวเหมือนกัน เอาล่ะเลยฟาร์มตรงนี้มีไอเทมดีๆไหมเอ่ย การ์ดสีม่วงนะครับการ์ดสีม่วง โอ้โหเอาการ์ดพลังไฮบริดแล้วกันนะครับ เปิดพลังไฮบริด 4% ต่อขุมพลังที่เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็เปิดอยู่ที่3ขุมพลังนะฮะ ผมต้องหาเมลิชานะครับผมหาเมลิชาต่อไป อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจีนี่มาแล้วนะครับเมลิชานะครับผม เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะเอาลูน็อกใส่เข้าไปเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าเราอยากรู้ว่าจะแรงไหม ก็ต้องลองไปที่ตั้งแต่2ดาวไปเลยนะฮะว่า2ดาวจะแรงหรือเปล่า แล้วตอนถึง3ดาวจะแรงแค่ไหนอันนี้เราก็ต้องไป test กันนะครับ ไอเทมเปลี่ยนไปให้กับลูน็อกเลยละกัน ใช้แข็งนะใช้แข็ง ลูน็อกมีอีก1ตัวนะครับผมโอ้วันนี้ลูน็อกโผล่มาบ่อยมากเลยว่ะ refresh นะครับ refresh อีฟมานะครับ โอเคครับผมลูน็อกไป เข้าไปเลยลูน็อกได้อะไรมามั่งเรียบร้อยนะครับได้ลูน็อกเพิ่มอีก2ตัวนะ โอเคตอนนี้ลูน็อกได้พลังไฮบริดเพิ่มมาอีก 22% นะครับแล้วก็จากการ์ดก็ การ์ดที่บวกมา12ใส่22เป็นเท่าไหร่มาเรามาดู damage กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เจอกับลันเซลอตนะครับผมลันเซลอตเล่นจิตวิญญาณธรรมชาติเหรอไม่ใช่นี่หว่า นักเจ้าแห่งอาวุธนะครับลันเซลอต เป็นไงลันเซลอตยังไม่มีตัว3ดาวเลยนะดวลกับลูน็อกเราว่าไงครับ ลูน็อกแรงยิงแรงมากเลยว่ะ คุณดูดิ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาลูน็อก เป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะครับ ผมน่าจะมาเล่นกับมอสโคปตั้งนานแล้ว เราเอาไปเล่นกับแค่ตัวอะไรนะผมส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นกับอามอนนะครับผม ตัวที่สามารถเพิ่มดาวได้ไวๆอ่ะ โอ้แบบนี้เราต้องเปลี่ยนมุมมองกันแล้วครับโอเคผมเห็นหมอคงมานะครับหมอคงก็ต้องได้ใช้นะครับผม refresh นะครับ refresh โอเคไม่มีงั้นก็รอไปก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวลูน็อกตัวนี้ยังเหลืออีกโอ้โหยังเหลือเยอะเลยว่ะน่าจะต้องโผล่มาอีก3ตัวนะครับลูน็อก และแบบนี้เราจะได้เจอกับใครเนี่ย แบบนี้เราเจอกับจูล่งนะครับผมจูล่งนะฮะ โอ้จูล่งเล่นเทมการมังกรนะครับแล้วก็มีนักฆ่าด้วยนะนักฆ่านะครับ โอ้โหลูน็อกยิงโคตรแรง โอ้ยิงแรงมากเลยอะลูน็อก โอ้โห ตัวหนึ่งยิง2ดอกตุยไปเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ชาร์จ ulti ได้เร็วมากเลยอะสมกับเป็นตัว4บาทนะครับอย่างที่ผมบอกปัจจุบันเนี่ยยังไงก็ต้องสู้กันที่ตัว4บาทแล้วนะสำหรับการดันแรงตัว5บาทก็น่าจะยากนะครับ ตัว5บาทก็แค่ทำให้ขุมพลังเต็มเฉยๆนะปัจจุบันเนี่ย โอเคเราก็ต้องหาลูน็อกต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เก็บไว้หน่อย ตัวมาทิดยังไม่ถึง2ดาวเลยนะครับมาทิดกากมาก ฮิลเคิร์ดนะครับผมฮิลเคิร์ดเดี๋ยวผม ขายอันนี้ไปก่อนเลยกัน ฮิลเคิร์ดเดี๋ยวนะฮิลเคิร์ดเนี่ยฮิลเคิร์ดไม่จำเป็นแล้วนี่หว่าลืมนะครับโอ้โหโอ้ถึงว่าอยู่อะ ซันก็เราไม่ได้ให้คาริน่าแบกนี่หว่าตอนนี้เราให้ลูน็อกแบกนะครับ จริงๆผมเคยเอาคาริน่ามาแล้วนะเอาคาริน่าไปแบกเอามาเล่นกับ เนี่ยแหละ เอามาเล่นกับมอสโคปเนี่ยแหละฮะ แต่เอาชนะไม่ได้ว่ะ ผมลองแล้วนะผมลองแล้วแต่เอาชนะเขาไม่ได้นะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นกับลูน็อกก่อนนะว่าจะเป็นยังไง คาริน่า3ดาวแล้วก็ได้ buff ไป buff ให้บิดไปแต่ก็เอาชนะเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าคาริน่าไม่ได้แรงมากอะไรนะฮะ อย่างที่บอกว่าคาริน่าโดน nerf นะครับ คาริน่าโดน nerf ไปนะฮะ โอ้โหสูสีว่ะสูสีว่ะ โอ้ยไม่สูสีแล้ว โอ้ย ตึงมากเลยว่ะลูน็อก โอ้โหเข้ากับมอสโคปมากเลยนะครับเนี่ย เอ้าจบแล้วเหรอ โอ้โหผมได้เลือกคนที่เท่าไหร่เดี๋ยวคนที่6เลยจะเหลืออะไรให้เอามั้งเนี่ยอยากได้ไอเทมฟื้นคืนชีพนะครับ เนี่ยลิงเอาไปซะแล้ว โอเคขอ buff ม่วงแล้วกันนะครับ buff ม่วง refresh นะครับผมลูนกมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้มาบ่อยมากเลยว่ะลูนกวันนี้มัน service นะครับวันนี้ service แชทก็ใกล้จะเต็ม3ดาวแล้วคาริน่าไม่ต้องก็ได้นะคาริน่า2ดาวก็พอนะครับ เอาละตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย เหลือเวลนะครับที่ตอนนี้ไฟลุกอยู่นะเหลือเวลเหลือจูล่งนะครับเหลือเวลกัน2ตัวลันสลอตหลิงแล้วก็จูล่งข้างล่างก็ใกล้จะตุยแล้ว ต่อไปเราเจอกับใครเอ่ย อุ้ยเจอกับเวลพอดีเลยครับไฟกำลังลุกอยู่นะฮะ โอ้โหเวลมีอลิส3ดาวนะครับอลิส3ดาวจะฆ่าตายไหมเนี่ย ขอลุ้นกับลูน็อกก่อนหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้โห ฆ่าอลิสไม่ลงนะครับยิงอลิสไม่ตายนะครับผมกว่าจะตายตัวผมตายหมดแล้วโอ้โหชิบหายแล้วเหลือลูน็อกตัวเดียว ลูน็อกตัวเดียวไหวไหมเนี่ยเฮ้ยตายไปแล้ว มีลุ้นไหวไหมมีลุ้นไหวนะ โอ้โหลูน็อกเพิ่มเลือดเรื่อยๆเลยเฮ้ยไม่มีใครเอาลูน็อกลงเลยว่ะ เอาลูน็อกคนเดียวเก็บหมดตี้นะโอ้โห โอ้โหนี่ขนาดไม่ถึง3ดาวนะครับ ลูน็อกตัวเดียวเก็บหมดตี้เลยว่ะ เอ๊ะแต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะว่าผมแพ้จูล่งข้างล่างนะครับเห็นอยู่นะเห็นอยู่ แต่เมื่อกี้นี่ทึ่งมากเลยลูน็อกคนเดียวมันเก็บหมดตี้เลยว่ะ เหมือนจะแพ้นะครับแต่ไม่แพ้นะครับเมื่อกี้เอาละตอนนี้จูล่งเล่นจิตวิญญาณธรรมชาติแล้วก็จะนักเลงจริงๆซะด้วย ก็นั่นแหละครับจูล่งจะต้องเล่นกับจิตวิญญาณธรรมชาติแล้วก็ใจนักเลงนะฮะ ไม่เล่นยังไงก็ต้องเป็นใจนักเลงนะสำหรับจูล่งนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ มี damage แรงโคตรๆเอา หอกมังกรไปใส่ให้กับเบดเหล็กนี่ตีจนเมื่อย รอบนี้เราเจอกับใครครับผม เจอกับเวลอีกแล้วนะครับ โอ้โหเวลคนนี้เล่น เหมือนจะไม่รอดนะเวลตัวเนี้ย เขาให้ ตัวอะไรวะ เขาให้มาถิดเป็นตัวแบกนะเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย มาถิดเป็นตัว2 บาทนะครับถึงจะแรงก็จริงนะ ulti แรงมากแต่ตีช้านะครับ แล้วก็เลือดบางนะฮะดูดิโดนยิงไปแล้วก็ตายเรียบร้อย เมดิซ่าก็โดนไป3 ดอกนะครับเรียบร้อยเลย ยิงซ้ำไปอีกนะครับโอ้โหลูนอกโหดจะจัด นี่ขนาดยังไม่3 ดาวนะ โอ้โหอันนี้แค่2 ดาวนะครับก็ขนาดนี้แล้ว เอาล่ะ เราฟาร์มต่อไปนะครับเพราะว่าอัพเป็นเลเวล9เลยด้วยกัน รู้สึกว่าเลเวล8ลูนอกจะไม่ค่อยโผล่แล้วนะฮะ อัพเป็นเลเวล9ฟาร์มตัว4 บาทก็อยู่ที่เลเวล9นะตัว4 บาทนะครับตัว เพราะว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์โผล่มาเยอะที่สุดก็ตอนที่เราอยู่เลเวล9นะผู้บัญชาการเลเวลที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดแล้วนะทุกคน โอเคมาริชามาเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ฟาร์มจบไวโคตรๆนะฮะ ไอเทมพลังเวทเพิ่มมาอยู่แล้วก็เก็บไว้ speed โจมตีนะครับให้กับคาริน่าไปแล้วกันนะฮะ แต่เอาให้กับลูนอกชั่วคราวนะครับเผื่อตอนที่เรายังไม่ได้3 ดาวนะเพราะว่าตอนนี้เราแพ้จูโร่ข้างล่างไปแล้ว จริงๆเป็นร่างแยกผมที่แพ้นะครับไม่ใช่ผมโดยตรงแต่ก็เห็นแล้วว่าแพ้นะ มาแล้ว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 อุ้ยคาริน่ามาอีกนะครับ อีเมนทอมาเลยครับผม เหลือแค่ลูนอกนะครับอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ขายคาริน่าไปเลยด้วยกันคาริน่าแค่2 ดาวก็พอ refresh นะครับ refresh refresh นี่มาแล้ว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 ลูนอก3 ดาวนะครับผมอุ้ยอุ้ยเอ้ยโอ้ ไม่ธรรมดานะครับเรียบร้อยตอนนี้เราได้ลูนอก3 ดาวมาแล้วนะฮะ เปลี่ยนไอเทมนะครับไอเทมแช่แข็งนะเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ก็พอนะครับ จูล่งนี่ถึงกับมายืนดูเลยนะครับดูดิจูล่งนี่ถึงเข้ามาดูเลยนะฮะ เห็นลูนอก3 ดาวขึ้นมาแล้วจูล่งนี่ถึงกับเหลียวเลยนะ เข้ามาส่องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ แต่เป็นจูล่งที่ตายไปแล้วนะครับไม่ใช่จูล่งที่ยังอยู่ โอ้โห damage เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห damage เกือบแสนเนี่ย damage 99,000 99,000นะครับจะถึงแสนอยู่แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น อันนี้มันโอ้โหพลังไฮบริดของมอสโคปนี่มัน buff ได้ขนาดนี้เลยจริงๆใช่ไหมแทงไปเปิดให้กับเปิดขุมพลังได้4นะครับเปิดขุมพลังได้4ก็จะได้พลังไฮบริดเพิ่มมาอีกเป็น16นะครับผม16ก็บวกที่เอฟเฟกต์มอสโคปมอบให้เรามา16นะฮะ16มอสโคปเพิ่มให้22นะครับก็เป็น38นะครับ38ใช่เปล่าหวังว่าจะไม่ผิดนะ <laughs> 38นะครับ38มาตอนนี้เราเจอกับจูด้งตัวที่เราแพ้นะครับผม มาดีจัดมาดี โอ้จิตวิญญาณธรรมชาติโดนยิงแป๊บเดียวจะตายแล้วนะครับ <laughs> ปกติจิตวิญญาณธรรมชาติจะถึกมากเลยนะครับ โอ้มีดูดเลือดด้วยว่ะจิตวิญญาณธรรมชาติเรียบร้อยครับตุยไปแล้วโอ้โหหมาซ่า3 ดาวโดนยิง2ทีตายเลย ยินว่าไงครับโอ้โหเรียบร้อย ไม่ให้ลุ้นกันเลยทีเดียวลูน็อกโหดมากๆโหดจัด ถ้าอย่างนี้ก็เล่นสูตรนี้เฮ้ยตายไปหมดแล้วเหลือแค่เวลตัวเดียวนะครับผม มีคนยืนดูเวลกันเพียบเลยอะ ขายมาริชาไปนะครับอย่างน้อยขอเมโนทอร์2ดาวได้ไหมล่ะ refresh หานี่ เมโนทอร์2ดาวนะครับ ที่เหลือว่าไงอ่ะ โอเคเบนาลิก เอ้ยไม่ใช่เบนาลิกตัว เทชิล่าฟาร์มไม่ทันแล้วครับตอนนี้ทองหมดแล้ว ตัว3ดาวมีแค่ลูน็อกตัวเดียวนะ <laughs> ตัวลูน็อกคนเดียวก็เอาอยู่แมตช์ต่อไปน่าจะเป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะผมว่าไม่มีใครเอาลงแล้วนะตอนนี้ที่ได้ลูน็อก3ดาวมาก็เป็นที่สำเร็จนะครับภารกิจเรา damage เกือบแสนเลยนะdamage เยอะมากๆนะครับ เอาล่ะเจอกับเวลนะครับผม เวลเล่นนักยิงนะครับผมนักยิงแล้วก็อุ้ยเขามี3ดาวเยอะนะ มาซ่า3ดาวนะครับอุ้ยตายไปแล้วกำลังว่าจะบอกลูคัสก็3ดาวมาค่าก็3ดาวมาทิตก็3ดาวนะครับมาทิตโดนยิงทีเดียวตายเลยว่ะ <laughs> มาทิต3ดาวโดนลูกเดียวเรียบร้อยเลย เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห สายดันเล้งสายนี้นี่มัน ไม่ให้ลุ้นเลยว่ะถ้าหากว่าใน3ดาวมาก็คือจบเลยนะครับ พวกพลังไฮบริดก็จากมอสโคโปเยอะอยู่แล้วแถมยังได้การ์ด buff พลังไฮบริดมาอีกอันนี้มัน ชัยชนะเป็นของเราแบบชนะแบบ auto win เลยใช่ไหมเนี่ย โอเคผมว่าผมน่าจะได้ลูกรักใหม่แล้วนะครับ จากที่เราเสียใจกับที่ tharz จากเราไปแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ มาลอง test ขุมพลังใหม่กันกับผู้บัญชาการตัวใหม่นะครับผมก็ได้เจอแล้วนะครับว่ามอสโคปก็มาลองมาจาก tharz แล้วกันนะฮะลูกรักเราตอนนี้ tharz ไม่มีแล้วนะแต่ก็ขึ้นหิ้งไว้ก่อนนะครับมอสโคปก็เป็นตัวที่ดันแรงได้แล้วนะตอนนี้เมื่อก่อนก็ไม่ได้โหดขนาดนี้นะอันนี้เขาก็มีการ buff เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าพอลงคลิปไปแล้วมีคนเล่นเยอะแล้วอะไรเดี๋ยวเขาจะแบนมอสโคปอะไรหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ tharz โดนแบนก็อาจจะเป็นคลิปที่อยู่ใน YouTube ด้วยนะเพราะว่าผู้พัฒนาเขาก็คงจะเห็นนั่นแหละนะครับจริงๆมันไม่ได้มีแค่ผมนะที่ทำคลิปเกี่ยวกับ tharz มีหลายคนนะครับที่เขาทำนะครับน่าจะทั้งโลกเลยแหละนะฮะพอเขาเห็นเขาก็นั่นแหละก็อาจจะ nerf ไปนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผู้บัญชาการใหม่อย่างมอสโคปนะครับก็ได้ buff ขึ้นมาแล้วก็โหดจัดๆเลยนะฮะก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสูตรนี้รับรองว่าถ้าทำสำเร็จก็ชนะแน่นอนนะครับทุกคนงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ยังคอยรอติดตามรอชมคลิปของเรามาเรื่อยๆนะครับผมถ้าคนที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยนั้นเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราได้มากมายเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คอย support เรานะครับงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ